สวัสดีครับ พบกับ Happy Time Food Channel
วันนี้เราจะมาทำอะไรกินกัน
วันนี้เราจะมาทำอะไรกินกันครับเชฟ
วันนี้เราจะมาทำผัดไทยกินกันนะ
ว้าว จะกินได้ไหมเรามาดูกัน
อ้าวไอ้นี่
แล้วเครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีหอมแดงแล้วก็เต้าหู้ที่กำลังหั่นอยู่
อันนี้ก็หัวไชโป๊วสับละเอียดนะครับ อันนี้ก็ต้นกุ้ยช่ายหั่นไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ
แล้วตกลงจะเอาเล็กหรือใหญ่
<laughs> ตอนนี้เราก็จะมาผัดหอมแดงให้หอมกันนะครับ โอ้โห กระทะเชฟเหมือนจะประสบการณ์ไม่ใช่น้อย
<laughs> ไอ้นี่เข้าใจชม
และเราก็จะเอาเต้าหู้ หัวไชโป๊วและกุ้งแห้งผัดรวมกันนะครับ เมื่อผัดเครื่องจนหอมแล้วเราก็ตักมาพักไว้ก่อน เอ๊ะ ตอนนี้เชฟไปไหนเนี่ย
ก็เตรียมผัดเส้นอยู่นี่ไง เราก็ใส่เส้นเล็กและน้ำลงไปผัดให้เส้นนุ่ม
เมื่อผัดเส้นนุ่มดีแล้ว เราก็จะมาใส่น้ำปรุงผัดไทยลงไป แล้วก็ใส่เครื่องที่เราผัดเตรียมไว้ ทีนี้เราก็จะมาใส่ไข่ลงไป ใกล้จะได้กินแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่ถั่วงอกและก็ใบกุ้ยช่าย พร้อมปิดไฟได้เลย ผัดให้เข้าเครื่องอีกสักพักนะครับ ตอนนี้ก็ผัดเสร็จแล้ว มากินกันครับ ขอเชิญทุกๆท่านมากินกัน สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมและเชฟด้วยนะครับ